สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ห้าใช่ เดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ คุณครูหลายๆคนจะต้องออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ป้าก็ได้ออกเยี่ยมบ้านในช่วงเวลานี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นปีที่สามของห้องนี้นะคะ ตอนนี้เด็กกลุ่มนี้อยู่ชั้นม หกแล้วค่ะนะคะ เอ่อ วันนี้เราก็จะออกเยี่ยมบ้าน ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ วันนี้เราไปเริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งก่อน ก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านทางวังวัดนะคะ ยางสาว แล้วก็น้ำเดือดนะคะ เราจะไปโซนนี้ก่อนนะ ตอนนี้นะคะ เราจะถึงนี่แล้วค่ะ แยกบ้านสวนยาค่ะ นี่ค่ะ สวนยา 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 บ้านคุณชายเบสนะคะอันนี้ นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ทางเข้าบ้านวังวัดค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว ปีที่สาม นี่รถใครเนี่ย อือหือ ดูรถเขา ไปดูบ้านมอส อันนั้นบ้านมอสเหรอ หลังนู้นนะของใคร แล้วตรงนี้ของใครของบ้านที่บ้านเราปะหรือไม่ใช่อือฮะ อ๋อที่ว่าย่าไปไปไล่ไปอยู่ตรงไหนอะ ข้างในไหน ที่บ้านใครนะ มีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย มีอะไรเป็นห่วงหลานเป็นพิเศษไหม
ไม่มีค่ะ
อืมเพราะเขาดูแลตัวเองได้เขาเรื่องเรียนไม่ปัญหาอะไรเวฟอะ อะไรอะลูกจะเอาอะไรคะ อะไรลูก เขาจะเอาอะไร ถึงสี่แยกเตรียมเลี้ยวขวาไปบ้านวังไลนะคะ แต่มาจอดรอครูที่ปรึกษาอีกคนก่อนที่ร้านเจ๊อูด ที่หน้าบ้านมีลูกสาวเปิดร้านขายน้ำอยู่ค่ะ นี่นะคะ ร้านน้ำน้องนิค่ะ อืม มาอุดหนุนกันได้นะคะ มีอะไรบ้างน้องนิพูดแบบช่วยลูก
มี กาแฟ มีโกโก้ โอวัลติน เผือก ชา ชาเขียว
อืม เอาเป็นชาเขียวแล้วกันลูก ชาเขียวหวานน้อย ค่ะ นี่ค่ะร้านข้าว กินข้าวเสร็จมากินน้ำได้นะคะนี่ร้านเจ๊อุ่นนะคะ เจ้าเก่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม เก่าเก่า <laughs> ตอนนี้นอกจากอาหารนะอาตั้มสั่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของบ้านนี้นะคะ มีมะนาวดองด้วยค่ะนี่ ใครที่ชอบกินต้มฟับต้มแฟมมะนาวดองนะคะ เชิญมาอุดหนุนได้ค่ะ กระปุกเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
กระปุกละห้าสิบบาทนะคะนี่ ทำเองใช่ไหมคะเจ๊อุด
ทำเอง
อ่าทำของทำเองด้วยนะคะ กระปุกละห้าสิบบาทเท่านั้นนี่ ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ค่ะร้านเจ๊อุดนะคะ นอกจากมีข้าวมีน้ำดื่มขายแล้วนะนี่เลยค่ะ มะนาวดอง เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบห้าค่ะ
คุณครูให้เหรียญนะนี่
ได้ค่ะ
เพราะว่าคุณครูเหรียญเยอะมากเลยลูก
ตัวที่ว่า ขึ้นใหม่ๆอย่างเงี้ย
อร่อยชาเขียว ตอนนี้นะคะเรามีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะครูก้องค่ะอยู่ข้างหลังนะคะ ปีนี้ปีมีครูที่ปรึกษาร่วมอีกหนึ่งคนค่ะ มาแทนครูก้อยนะคะ กกกก้อยไปมีกก้องมาแทนนะคะ <laughs> เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่วังไลค่ะ เราจะไปบ้านซอยแสนสุขกันค่ะ อืมลมเริ่มมาแล้วเนี่ย อุ้ยเยอะจังเลย
แล้วติดตู้ติดรอบ่หลายจ้า
วินน่ารัก จ้า
ติดตู้ติดรอบ่นะ
บอติดจ้าบอติดจ้า ที่เหลือเนี่ยเขาไปทำงานแล้วเรียนไปด้วย อันนี้เขาก็จะมีเงินเลี้ยงตัวเองได้ แล้วเขาปลูกอะไรคะน่ะ อ๋อทุเรียน มาดูบ้านคุณชายเพชรนะคะค่ะปีที่แล้วเรามานี่คือมีแต่เสา มาปีนี้แล้วก็มีนี่แล้วนะคะ ผนังบ้านวงกบพร้อมเลย นี่อ่ะมาชมบ้านเจ้าเพชร
ยังบ่แล้วก็ดีไง
หลังคาได้แล้ว อืมอันนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่แล้วย่า
โอ้หลาย
เท่าที่จำได้ เท่าไหร่นะคะ
ข้าวก็เบิดหลายหมื่นอยู่ด้วยนะว่าซื้อไว้ทีละน้อยละน้อย
อืม
ซื้อไว้ทีละอย่างเอาอะไรนะ
ค่ะ
ซื้อไว้
คือคือย่าเป็นคนดูแลการเงินให้เขาควบคุมเขา
จ้ะ
ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ อย่างน้อยมีก็มีบ้านอยู่ของตัวเองละ
ว่าแต่ละหายาตายจากดอกห่วงเขา
อืม คนเราไงมีที่เรียกอะไรมีบ้านซุกหัวก็เอาแล้ว เข้ามาสระแก้วนะคะ ถนนจะพิเศษมากเลย ขับเร็วไม่ได้ค่ะ ต้องคอยดูว่าหลุมอยู่ตรงไหน หลบหลุมให้ได้ ไปยังไงให้รถปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ใต้ท้อง ถ้ากระแทกขึ้นมานี่คือ เป็นเรื่องเลย ฉะนั้นต้องขับด้วยความระมัดระวังมาก โอ้เส้นทางใกล้หมู่บ้านแล้วค่ะ ทางดีขึ้นแล้ว ไหนเห็นเห็นปลูกต้นไม้เยอะๆอยู่ตรงไหนหลังบ้านเหรอคะ
จ้ะหลังบ้านจ้ะ
โอ
ก็ก็แก๊กแก๊กอะจ้ะอย่างละต้นสองต้นอะไรเงี้ย
้ ดีอ่ะ มีกินทุกอย่างเลย ไปต่อบ้านหลังต่อไปบ้านเขาพลวง ที่นี่มีวิวสวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของบึงสัมพันธ์ค่ะ ถึงแล้วนะคะ บ้านนักเรียนหลังสุดท้ายของช่วงเช้านี้ ดูถึง <laughs> กล้องกล้องคุยเยอะๆนะลูก สวัสดีจ้า วันนี้ไม่ได้ออกไล่หรอ รอครูใช่ไหมคะ คุยกันเสร็จ แม่นักเรียนก็บอกว่าที่หลังบ้านมีต้นทุเรียนหมอนทองที่ปลูกไว้สี่ปีแล้วตอนนี้กำลังออกลูกเลยป้าเลยเดินไปขอชมซะหน่อย ตอนนี้นะคะเป็นช่วงกลางวันแล้วค่ะพักทานข้าวนะคะที่นี่เลยค่ะไร่ภูตะวันบุญถาวรนะคะ ที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะที่สำคัญนะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือตอนนี้ต้นไม้เขียวชอุ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็ นี่เลยค่ะ มีที่พักเพิ่มด้วย นี่เลยที่พักนะคะจะเป็นจะเป็นที่กางเต็นท์พร้อมห้องน้ำในตัวค่ะแหมดูแล้วสะดวกสบายมากเลยนะคะ ไป กินข้าวดีกว่าค่ะ กินอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแต่ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้นขับรถลงเขาเอ้าไปกันต่อ
ต่อไปบ้านใครนะครับ
เราจะไปบ้านโอมค่ะ เป็นบ้านเด็กสปอนข้างหน้าเลยอาจจะถึงละ ฟืดเกือบจะเลยแล้วค่ะ <laughs> ลูกไอ้น้อยลูกไอ้น้อยลูกไอ้น้อย
เนี่ยนะ
อ่าคนหลังอ่ะ คุณชายโอมอยู่บ้านไหมหนอ เป็นไงพี่แวว ขายดีไหม สวัสดีครับแม่อยู่ไหมลูก บ้านอุ๊ยบ้านนี้มีไอ้นี่ด้วย อินทผลัม ตก <laughs> นี่นี่นี่บ้านอินทผลัมด้วย เราจะไปบ้านคุณอิดนะคะคุณชายอิดซอยนี้เนาะ บ้านคุณชายอิด ยังไม่ <laughs> โอเคเรียบร้อย งั้นขอตัวก่อนนะคะย่า
กำจ้ากำลังไอ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปนะคะที่สวนเกษตรบ้านหลังนี้จะอยู่เข้าไปลึกหน่อยนะคะห่างจากถนนพอสมควรเลย สวัสดีครับ ว่าทำไมสวัสดีค่ะวิทำไมเงียบจังเลยวันนี้ ไปค่ะอันนี้เราจะไปบ้านในในโซนซับบอนนะคะเราจะไปบ้านแยมกันแล้วค่ะ มาบ้านสาวแยม สวัสดีค่ะลูก สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่บ้านเขาลวกค่ะซึ่งเป็นบ้านหลังสุดท้ายของวันนี้นะคะแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ กลุ่มบ้านกลุ่มบ้านคลองกระทือ อ่ะถึงบ้านหลังสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆอยู่บ้านกันไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจรอบแรกของการเยี่ยมบ้าน สิบสาม หลัง แปด หมู่บ้าน ใช้พลังไปเยอะเลย ขอกลับไปพักก่อนนะ เอ๊ะ ยังอย่าพึ่ง ยังไม่จบ ชมการเยี่ยมบ้านรอบสองได้เลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราเป็นการออกเยี่ยมบ้านรอบที่สอง รอบแรกไปแล้วทั้งหมด สิบสาม หลัง วันนี้เหลืออีก แปด หลังค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหนองแดงหนองพลวงแล้ว ซึ่งจะเป็นหลังแรก คือบ้านคุณชายนิว ไปเลย โอ้ บ้านเขารั้วสีสวยเชียวบ้านนิว ถึงแล้วค่ะ นิวครับ ยังไม่มีใครออกมาเลยค่ะ <laughs> อ่า คุณแม่เห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ บ้านนิวค่ะ เราเข้ามาที่ทุ่งสีทองแล้วค่ะ ในกลุ่มบ้านนี้ กลุ่มบ้านนี้จะมีทั้งหมด สาม หลังด้วยกันนะคะ เราจะไปบ้านที่อยู่ใกล้ๆก่อน เพราะว่าบ้านหลังสุดท้ายเนี่ยจะต้องขึ้นเขา ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้มีโอกาสเดินขึ้นเขาไปบ้านเด็กหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาก็เลยจะไปบ้านที่ทางทางราบก่อน ทางเรียบก่อนนะคะ มาจ้า มาบ้านหลังนี้กันเลย บ้านคุณชายเกรดนะคะ แล้วยายเป็นไงบ้างสุขภาพแข็งแรงดีไหมคะ
เป็นหยุดหยุดหายปวดขาเนี่ยค่ะ
อ๋อ บ้านคุณชายป่วน มาแล้วค่ะ นี่ อู้ บ้านนี้ไก่เยอะค่ะ ไก่กระตากกระตากไก่ชน ไก่ชน อือหือ สีสวยด้วยนะเนี่ย กลัวอะไรนะลูก กลัวอะไรลูก ตาดีจ้ะ หลานชายตื่นหรือยังคะตา
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าว ครูบอกว่าให้อยู่รอครูเยี่ยมบ้านนะเนี่ย
มาสักทีไปละ
อือหือ ฝากข้อความไว้กับตาเต็มแม็กเลย เราจะเดินทางกันต่อนะคะ ไปบ้านหนูเตย หนูเตย หนูเตย บ้านที่จะอยู่บนเขานะคะ วันนี้ที่เราออกเยี่ยมบ้านเด็ก ก็ยังเรายังโชคดีเหมือนเดิมตรงที่ไม่มีแดดจ้าๆให้รู้สึกร้อนมากนะคะ อันนี้ป่ะ วัดเขาแก้วคันธวงโส อึ๊ช เราเข้าซอยมาแล้วนะคะ บ้านอยู่บนเนินเขาข้างหน้าค่ะ มาวันนี้รู้สึกว่าเราไม่ได้ขึ้นบ้านเตยนะคะเพราะว่าคุณพ่อมาฉีดยาอยู่ข้างล่างจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราส่งโดรนขึ้นไปบินดูแทน ขอบคุณมากนะคะหลบรถให้คุณครูด้วย ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณพ่อมาฉีดยากับคุณแม่ค่ะก็เลยไม่ได้ไปบ้านเด็กนะคะเพราะว่าทั้งสองท่านมาฉีดข้าวโพดอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็เลยไม่ไปรบกวนนะคะ นะจะเสียเวลาทำงานเนาะ ไปเราไปบ้านต่อไปดีกว่า บิว น้องพลวง อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย ถึงแล้วนะคะบ้านเด็ก ไหนใครเห่าไหนดูซิ ไหนดูคนเห่าสิ มานี่สิมานี่สิเร็วเร็วเลย มาเลยจับได้ไหมโอ้ สวัสดีค่ะ เห่าไม่เลิกเหนื่อยไหมล่ะลูกเหนื่อยไหมเหนื่อยยัง อ่ะถ้าเหนื่อยหนูก็พอเหนื่อยก็พอลูกเหนื่อยก็พอ บ้านโคกรวดค่ะ ชุดสุดท้ายที่เราจะไปเยี่ยมบ้านค่ะ ถึงแล้วนะคะบ้านคุณชายแปะนะคะพ่อสวัสดีค่ะ แล้วพ่อนี่หมอนัดอีกเมื่อไหร่คะเนี่ย ยี่สิบห้าเดือนนี้เหรอแล้วเป็นยังไงบ้างคะอาการตอนนี้ ไปเรื่อยๆ ไปกันต่อ เที่ยงแล้ว เราก็น่าจะเสร็จทันนะคะ หิวแล้วกินก่อน อืม หวานชื่นใจสักลูก ไปหลังสุดท้ายแล้วเหลือเฟือแล้วค่ะ หลังสุดท้ายแล้วนะคะ ไปค่ะ ชื่ออะไรนะเรา อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะนินทาอะไรฉันจ๊ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
กล้องค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะสวัสดีค่ะ เอาไปไหนไปไหนหลบเดี๋ยวกล้องเห็นยัง เห็นยัง เห็นยัง จบบริบูรณ์กับการเยี่ยมบ้านนักเรียนรุ่นนี้ปีสุดท้ายแล้วนะคะเวลาที่เหลือก็ต้องช่วยกันดูแลทั้งครูและผู้ปกครองเพื่อส่งให้ลูกๆทุกคนถึงฝั่งจบม หก สำเร็จ